อ้าวสวัสดีครับ ก็เกม Black Survival นะ เล่นตัวละครที่มีชื่อว่ายูกินะ ก็เป็นตัวละครตัวหนึ่งสายดาบที่เล่นง่ายมากเลยนะสำหรับที่คนถามว่าทำไมถึงไม่ได้ลงคลิปมานานก็ มันหาเดี๋ยวนี้มันหาห้องนานมากนะ หรือผมคิดเองก็ไม่รู้
頑張って生き残ってください。
หาแบบนานมา
では参ります。
กมากอ๋อซะจนผมจะหลับแล้วเนี่ย ขอเจออันนั้นหน่อยได้ไหม โอเคเจอละ มาสี่แหละ แตก เจอกิ่งไม้ก่อน จะสบายใจมาก โอ้แล้วหลุดจะโดนลุมฆ่า ไม่ได้ก็เดี๋ยว เฮ้ยเหล็กอะเหล็ก หาเหล็กไม่เจออะไรอ่ะ เฮ้ย เฮ้ย โอ้โหเกลียดอ่ะเกมแบบไม่เจออะไรเลย โอ้ยเกม เนี่ยแล้วมันเสียเวลาเนี่ยเสียเวลาผมเนี่ยไม่เจอ ลวดขอลวด เอาลวดมาดีลวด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 ขอลวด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 
切り落とします。
หำเอ้ยดูเล่นดิ โอ้ยแล้วแบตเตอรี่จะหมดตู้เลยเหรอ เฮ้ย โอ้โหชิบหายแล้วอ่ะเดินจนกว่าจะหมดเปียพัดไม่เจอก็ ขอคอนได้ปะ โอ้ยบ้าแล้วโอ้แล้ว โอ้ยอะไรเนี่ย ลูกพ่อ
腰が抜けています。
อ๋อแล้วสัตว์มันไปอยู่นู้น
切り落とします。
นี่เจอจริงดิ ผมว่าต้องเอารองเท้าก็ได้ อยากได้เครื่องประดับ เจอไหม ก็น่าจะต้องเอากันแทงวะ เดี๋ยวหาเข็มก่อนนะ เราก็จะมาเวอย่างนี้แหละ เฮ้ยเฮีย อ๋อ
腰が抜けています。ダブルキール。
โอ้โหอย่าดูเล่น เกมมัมมัมมี่อ่ะ
2回目の禁止区域が選定されました。腰切り落とします。
ขอสักก่อนตัวหนึ่ง ขอร้องล่ะขอร้องอ่ะทำไมอ่ะทำไมติติกาโช ติติกาโชเลยหรือ ดูสิดูมันเกมมันเล่นสิ เกมติติกาโชเลยเฮ้ยแล้ว ดูสิเกมไอ้หยาแล้วนาดีมาไม่ ดูมันเลยตี อ๋อเหรอยังไม่แตก อะไรอ่ะเกม อ้าย สุดยอดเกมเลย เจอละ ขอค้อนหน่อย ขอค้อน hammer นั่นแหละจบ แบตเตอรี่มันค่อยคิดแล้วกัน เดี๋ยวหา นี่ก่อน
腰切り落とします。腰が抜けています。
เดี๋ยวรู้นะนิกกี้คนนี้จะตี skill ใส่ผม
腰が抜けています。
อ๋อ
腰が抜けています。3回目の禁止区域が選定されましかりしなさい。切り落とします。油断。しっかりしなさい。油断は腰が抜けています。
อ๋อโอ้โหบึง ทิ้งเน็กไปเสียเวลา
切り落とします。油断は禁物です。
เดี๋ยวสู้ได้สักแค่ไหนเชียว
4回目の禁止区域が選定されました。
แนวล็อก
腰が抜けています。切り落とします。
แนวล็อก อย่างน้อยๆนี่ก็ฟูลละ ทำไมอ่ะพวกบ้านี่ตี double hit อีกแล้ว
腰が抜けています。
โอ้ยแล้ว
切り落とします。
เนี่ยแขนดีเนี่ย ทำอะไร
腰が抜けています。
ดีดีปั๊มมาเรื่อยๆ
腰が抜けています。油断切り落とします。
กดไปได้ดิ skill อ่ะ คนมันจะโมงเหรอ โอ้ยไอ้ห่ำเอ้ยดูเล่นดี ดูเล่นสิครับ โอ้ยเนาะเกมมันก็ตี ชี้โชว์อัดหน้าเลย
油断。腰。しっかりしなさい。腰が切り落とします。しっかりしなさい。
What?
腰が抜けています。油断切り落とします。
อะไร อ๋อ โอ้แล้วนิกกี้มันก็โมงกับผมโอ้แต่ละคน โอ้ตายละแต่ละอัน ได้มั่ง damage ตีทีละ80อ่ะโอ้ อ๋อกระเป๋าเดินทาง โอ้แล้วโอ้หมุนโอ้เจ้า แล้ว นิกกี้ก็มาโมง แล้วก็แต่ก็ไม่ทำอาหาร ดีจริงๆนิกกี้
よくわかりません。
สุดท้ายก็ไป
そんなに嬉しくはないです。
แห่ นาดีก็จะทำอาวุธทองแล้วก็ไปไม่สุด แทนดี อย่างน้อยก็บวกประมาณ7หน่วย7กว่าประมาณนั่นแหละ เกือบ8หน่วยไม่ก็เกือบ ตีไป8หน่วย นาดีนบวก8หน่วย แต่ก็สู้ damage ยูกิไม่ได้ถ้า damage ยูกิมันจะเวอร์มากๆมีทั้งได้แขนด้วยนะจริงบวก5 damage อีก เป็นตัวละครที่เล่นสิ้นคิดมากตัวละครตัวนี้นะบอกตรงๆแล้วก็รวมไปถึง
優等生なんかじゃありませんよ。
ช่วงนี้อาจจะต้องดูสถานการณ์ก่อนแล้วกันเพราะว่าหาห้องเริ่มหาห้องนานและเริ่มเข้าสู่ช่วงการหาคนนานมากๆ <laughs> โอเคตัวละครตัวนี้ถือว่าเป็นตัวละครสายดาบที่เล่นง่ายมากเลยนะตัวหนึ่งเนาะแล้วก็เป็นตัวละครที่ mastery ดีบวกด้วยรวมไปถึง stat ก็ไม่น่าเกลียดนะ ถึงแม้เกราะอาจจะดูบางแต่ว่ามีจุดเด่นตรงที่ mastery ดีบวกแล้วก็ skill ติดตัวนะจริงๆรวมไปถึงเนี่ย 52.8 ก็ไม่น่าเกลียดนะเลือดก็โอเคกับ stamina แต่จุดเด่นของมันคือนี่เนาะนี่ skill ติดตัวถ้าเลือดเรามากกว่า 80% ขึ้นไป พลังโจมตีและพลังป้องกันจะเพิ่ม 8% ก็คือตีทีก็อย่างที่คุณเห็นอะ ตีเวอร์วังอลังการกันมากๆตอนแรกคือ mastery เท่ากับนิกกี้นะตีทีเท่าไหร่เกือบ 50-60 อะตีทีเลยประมาณ 60 นิกกี้ตีประมาณ 40แล้วก็รวมไปถึงนี่ มี skill ดีอันนึงก็คือ skill นี่นะ skill ตี ก็คือใบ้ฝ่ายตรงข้ามไม่สามารถกด skill ได้เป็นเวลา 8 หน่วย และรวมไปถึงถ้าหากคุณเลือดเต็ม อ่ะเรียกว่าถ้าคุณเลือดมากกว่า 80% ขึ้นไปจะสร้างความเสียหาย 10 หน่วย ง่ายๆเลย ก็ถ้าเลือดเต็มหรือเลือด 80% ขึ้นไปกด skill ตุ้มโอ้โห damage แรง ตีทีคุณจะเห็นผมตีทีอ่ะตีทีละ 80อ่ะเกือบ100ถูกป่ะล่ะนึกว่าเป็นอาวุธทองเย่สำหรับตัวละครตัวนี้ถือว่าเป็นตัวละครที่ damage แรงมากๆถ้าจะเพิ่มประสิทธิภาพสูงสุดก็แนะนำให้เล่น rune แดงนะครับ เพราะว่า rune แดงก็คือเพิ่มค่าเจาะเกราะ ยิ่งเลือด มากกว่า 70% ขึ้นไปเพิ่มค่าเจาะเกราะอะไร 7% เหรอ ก็จะประมาณนี้โอเคเจอกันคลิปหน้าขอบคุณครับ